ตามผลการแข่งขันจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์เอเชีย 2023 ครับ ซึ่งนักปั่นเยาวชนทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีทีเดียวครับ
จักรยานประเภทถนนชิงแชมป์เอเชีย 2023 ภายใต้รายการนี้มี 3 ประเภทให้ชิงชัยได้แก่ ประชาชนครั้งที่ 42 เยาวชนครั้งที่ 29 และจักรยานคนพิการครั้งที่ 11 ซึ่งถือว่าเป็นรายการแข่งขันที่สำคัญที่จะได้เก็บคะแนนสะสม เพื่อคัดเลือกไปโอลิมปิกเกม และพาราลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส แข่งขันกันที่อ่างเก็บน้ำดอกกรายอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง วันแรกแข่งขันในรุ่นเยาวชนประเภท time trial ทีม mixed relay หรือว่าทีมผลัดผสมระยะทางรวม 30 กิโลเมตร แข่งขันทั้งหมด 2 รอบ แบ่งเป็นทีมชาย 1 รอบ และทีมหญิง 1 รอบ รอบละ 15 กิโลเมตร ปรากฏว่านักปั่นเยาวชนทีมชาติไทยที่ประกอบไปด้วยทีมชาย นันทกรนนทแก้ว ตินพัฒน์เมืองเดช และอภิสิทธิ์สุพรรณ ทีมหญิง นัชชาสงเคน พิทยาพรแซ่ตัน ชิน รุ่งโชติวัฒนา ช่วยกันปั่นทำเวลามาเป็นอันดับที่ 2 ที่เวลา 42 นาที 33.400 วินาที ได้เหรียญเงินมาครอง โดยแพ้ให้กับคาซัคสถานไปเพียง 11.247 วินาทีเท่านั้น ขณะที่อันดับ 3 อุซเบกิสถาน ส่วนรุ่นประชาชน time trial ทีม mixed relay elite ระยะทางรวม 60 กิโลเมตร แข่งขันกันทั้งหมด 2 รอบ แบ่งเป็นทีมชาย 1 รอบ ทีมหญิง 1 รอบ รอบละ 30 กิโลเมตร ปรากฏว่าทีมชาติไทยที่ประกอบไปด้วย ทีมชายสราวุธสิริรณชัย พีรพลชาวเชียงขวาง และธนาคารชัยยาสมบัติ ทีมหญิงเพชรดารินสมราช ชนิพรบัตรริยะ และกมลชนกขาวปอด ช่วยกันปั่นทำเวลารวม 1 ชั่วโมง 16 นาที 58.1 วินาที ได้อันดับที่ 4 มาครอง ขณะที่แชมป์ตกเป็นของคาซัคสถานทำเวลาเร็วที่สุด 1 ชั่วโมง 13 นาที 27.2 วินาที อันดับที่ 2 อุซเบกิสถาน และอันดับที่ 3 ทีมชาติจีน
ในรายการประชาชนนะครับก็มีทีมระดับแชมป์เอเชียลงทั้งหมดก็ 7 ทีมนะครับเราเข้ามาเป็นระดับที่ 4 นี่ก็ถือว่า happy มากเลยครับเพราะว่า3ทีมข้างหน้าเราเป็นทีมระดับชั้นนำนะครับไม่ว่าจะเป็นคาซัคสถานอุซเบย์แล้วก็จีนนะครับส่วนชาติในอาเซียนนี่เราก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะครับในส่วนของเยาวชนวันนี้ก็ดีใจกับน้องๆรุ่นเยาวชนนะครับคว้าเหรียญเงินมาได้นะครับแพ้ให้กับคาซัคสถานไปแค่ 11 วินาทีนั่นเองนะครับในรอบแรกทีมชายทำเวลาเป็นที่ 1 เลยครับเร็วกว่า 9 วิครับพอมาทีมหญิงก็ช้ากว่า 11 วินะครับก็ถือว่าเกินความคาดหมายครับตอนแรกคิดว่าก็ลงไปที่ 3 ก็ดีแล้วนะครับแต่ว่าปรากฏว่าขึ้นมาถึงขนาดได้ลุ้นเหรียญทองแล้วก็ได้เหรียญเงินในที่สุดครับ
สำหรับวันพรุ่งนี้ทีมปั่นทีมชาติไทยยังมีลุ้นคว้าเหรียญรางวัลเพิ่มจากตินพัฒน์เมืองเดชในประเภท time trial บุคคลเยาวชนชาย ซึ่งครั้งที่แล้วที่ประเทศทาจิกิสถานได้อันดับที่ 4 มาครอง สกลการบุตรถ่ายภาพเกียรติราเถื่อนเฉย ทีมข่าวกีฬา NBT รายงานจากจังหวัดระยอง